ครับผมสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Channel คนขาย Sony นะครับวันนี้เราก็มาพบกับสินค้ารุ่นใหม่อีกแล้วนะครับเป็นน่าจะรุ่น ท้ายๆแล้วครับรุ่นเพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะครับชื่อรุ่นว่า 55X 8500E นะครับตัวนี้ก็ เป็น 4K ครับเป็น 4K มาแทนตัว 55X 8500D นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องมาเปิดรีวิวกันเลยนะครับผม ครับก็เหมือนเดิมกับของ Sony ตั้งแต่ไซส์ 55 ขึ้นไปเนี่ยแกะโดยการ บีบกิ๊บตรงนี้ดึงออกเลยนะครับทั้งหมด 4 ตัว แล้วเราก็สามารถที่จะยกได้ขึ้นทั้งกล่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับผมนี่แกะกล่องออกมาแล้วนะครับยกกล่องออกทั้งกล่องก็ได้สภาพนี้ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบขาใส่ขากันเลยนะครับผม ครับนี่อุปกรณ์ที่มากับกล่องมาในกล่องนะครับก็จะมีขา ตัวแกนของขาไว้สวมทีวีแล้วก็ยึดกับทีวีนะครับรีโมท นะครับแน่นอนรีโมท Android ก็จะมี Voice Search มี Google ปุ่มลัดมี Netflix เป็นปุ่มลัดนะครับ เดี๋ยวมาประกอบขากันดูนะครับผม ครับผมเนี่ยประกอบขาเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะเนี้ยครับ ลักษณะนี้ เดี๋ยวยกทีวีลงมาสวมแล้วขันน็อตที่เหลืออีก4ตัวครับ ก็ประกอบขาก็เสร็จสมบูรณ์ครับ ครับผมนี่ประกอบทีวีกับขาเสร็จแล้วนะครับ มาดู body นะครับ ก็ มีดีไซน์เป็นพรีเมียมขึ้นนะมีสีน้ำเงินตัดตรงนี้สวยขึ้น มาดูช่องต่อนะฮะ ช่องต่อก็มี USB 3 ช่องเวอร์ชัน3 1 ช่องนะครับ แล้วก็ HDMI 4 ช่อง ช่องเสียบสายแลนสายอากาศเป็นดิจิตอลทีวีนะครับ แล้วก็สาย AV แล้วก็มี optical นะครับ ข้างหลังก็ดีไซน์เรียบหรูครับสวย มาดูสเปคบ้างมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยสเปคบอกถึง ปี 2007 รุ่นใหม่นะครับ ชื่อรุ่นว่า X8500E นะครับ เป็น 4K HDR Support HDR เป็น Android TV ตัว CPU เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัว X1 4K HDR Processor แล้วก็มันจะวงจรสี Triluminos นะครับ ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Sony นะครับ ที่จะช่วยไล่เฉดสีให้ดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็วงจรประมวลผล 4K X Reality Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย Upscale ภาพนะครับ แล้วก็ Google Play ห้องโหลดแอปนะครับ ก็นี่คือฟีเจอร์หลักๆของมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิด test ลองสินค้านะครับผม ครับ เปิดเครื่องมาครั้งแรกก็จะเจออย่างเงี้ยฮะตัว Android มันจะวิ่งวิ่งของมันเป็นการ setup เครื่องนะครับ ก็รอสักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาโชว์ให้เราเลือกภาษานะครับ ครับผม พอมัน run เสร็จเนี่ยฮะ มันก็จะให้เราขึ้นมาให้เราเลือกภาษาว่าเราจะใช้ภาษาอะไร เราก็เลือกมาที่ภาษาไทยครับ เหมือนเดิมเลือกภาษาไทย Android Sony ก็จะ setup ประมาณนี้เหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับ เลือกภาษาไทยมันถามว่าคุณมีอีเมลแท็บเล็ตหรือยังอะไรเราเลือกไม่ไปก่อนครับ เรายังไม่ login มัน เรา setup ไม่เซตไปก่อน แล้วก็อันนี้อินเทอร์เน็ตค่อยต่อครับ ข้ามไปก่อน แล้วก็อันนี้ก็ยอมรับไปครับ เงื่อนไขของ Google ตำแหน่งก็เปิดไปครับ ปรับปรุงไหมปรับปรุงครับ ใช่ไปเลย ใช่ ทวีปเอเชีย ภูมิภาคประเทศไทยนะครับ ตัวนี้กดลงมา2ที แล้วก็เลือก Enter ที่ตกลงครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์โหลดไหมเปิดเลยครับ เปิดทิ้งไว้เลย แล้วก็ทีวีดิจิตอลค่อยมาจูนทีหลังได้ ข้ามไปก่อนครับ เสร็จสิ้น นี่ ครับ ก็ เนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วมันก็จะโหลดเข้ามาหน้าบ้านทีวีครับ นะครับ นี่คือ Android TV Sony นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกันปี 2017 มันจะมาพร้อม Android เวอร์ชัน7 ครับ มา test ให้ดูว่าเป็นเวอร์ชัน7 นะครับ นี่ครับเวอร์ชัน7 Nougat โอเคครับ ก็รุ่นนี้ครับ รีวิวก็ มีอะไรบ้างก็นั่นแหละสเปคก็เป็น 4K HDR มาพร้อม Android เวอร์ชัน7 นะครับHertz นะครับ ตัวนี้จะได้เรื่องของตัว CPU X1 4K HDR processor แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือเรื่องของ ตัว Hertz ครับ ตัวนี้สแกนภาพเป็นแบบ 100 Hz Motion 4 แบบ 100 800 Hz นะครับ ก็เนี่ย Android TV เวอร์ชัน7 นะครับ แล้วก็จุดขายตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เป็นรุ่นปี 2017 X 8005 ขึ้นไปนะครับ สามารถเชื่อมหูฟังกับบลูทูธได้นะครับ โอเค ก็ ชื่อรุ่นนะครับ confirm อีกทีชื่อรุ่นว่า 55X 8500E นะครับ สนใจยังไงเข้ามาสอบถามเข้ามาลองเล่นลองมาสัมผัสได้ที่ตาม shop front หรือว่าตามห้างสรรพสินค้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 41,390 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ยังไงก็เข้ามาลองเล่นลองสัมผัสกันได้ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ